เนี่ย กลับบ้านแล้วจ้า วันนี้เราจะส่งลุงกลับบ้านนะคะ ส่งลุงกลับบ้านก่อน ป้าโมนาอยู่เที่ยวต่อจ้า ฟรี 14 วันจ้า มาครั้งนี้เราได้ไปเที่ยวไหนกันบ้าง เราก็ไปหัวหินนะคะ ไปหัวหิน 1 สัปดาห์นะคะ ออกจากหัวหินเราก็ไปนครนายกนะคะ ไปนอนนครนายก 2 คืนนะคะ ใช่ไหมอะ ทำไมมันเร็วจังอะ เราไปไหนกันบ้างเนี่ย เออ อันนี้คือตามนั้น จากวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ก็คืออยู่หัวหิน 1 สัปดาห์ 8 วันอะ เออ อยู่หัวหิน 8 วัน ก็พักที่โรงแรมเที่ยวกินอยู่แถวๆนั้นแหละนะคะ ดูไร่ดูนาดูที่ดูสวนนะคะ แล้วก็ไปหาเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็เข้ากรุงเทพ นั่งรถบัสเข้ากรุงเทพนะคะ รถบัสของกรุงเทพสุวรรณภูมิ หรือว่าสุวรรณภูมิหัวหิน เป็นรถบัสนั่งจากสุวรรณภูมิไปหัวหิน จากหัวหินไปสุวรรณภูมิ 325 บาท ราคาถูกดีนะคะ ป้าโมนาก็นั่งแบบนั้นมา เบาะใหญ่นะคะสำหรับฝรั่งสบายมากเลยนะคะ เขาจะมีน้ำให้ 1 ขวด ในรถก็จะมีห้องน้ำให้นะคะ รถวิ่งยาวเลยรอบเดียว จากสุวรรณภูมิถึงหัวหินนะคะ หลังจากนั้นป้าโมนาก็นั่งจากหัวหินมาลงสุวรรณภูมิอีก ป้าโมนาก็มาเช่ารถคันนี้นะคะ เช่ารถคันนี้ก็ลุงก็ขับ จากกรุงเทพไปนครนายกนะคะ ไปนอนนครนายก 2 คืนก็ไปเยี่ยมพี่สาวนะคะ เยี่ยมพี่สาวแล้วก็เจ้านายพี่สาวก็พาไปกินอาหารนะคะ ก็สนุกสนานเลี้ยงกันไป ดูแลกันไปนะคะ หลังจากอยู่ที่นครนายก 2 คืน ป้าโมนาก็ขับรถตีรถคันนี้แหละนะคะ ไปที่หาดแสงจันทร์นะคะ ชลบุรี ระยอง ไปหาดแสงจันทร์ระยอง ไปนอนที่ระยอง 1 คืน คือเงียบสงบได้พักผ่อน ชาร์จแบตเตอรี่อีก 1 คืน แล้วเราก็ตอนนี้กำลังขับรถจากระยอง เราก็แวะกินข้าวที่หาดนายอำเภอนะคะ หาดนายอำเภอก็อยู่แถวชลบุรี หาดจอมเทียนทางนี้แหละนะคะ ขากลับ ตอนนี้เราก็จะขับรถไปคืนเขานะคะ ไปคืนที่สุวรรณภูมินะคะ เพราะว่าเราเช่ารถที่สุวรรณภูมิ รถของอีโอปะ ก็คือบริษัทรถที่เราเช่านะคะ เราใช้บริการเข้ามา 3-4 ปีแล้ว ลุงโอเคกับบริษัทนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับเหลืออีกประมาณ 38 นาที เราก็จะถึงกรุงเทพแล้ว หลังจากที่เราถึงกรุงเทพเราก็จะส่งลุงนะคะ ส่งลุง เช็คอินเช็คอะไรเรียบร้อย ลาลุงแล้วก็ลุงก็จะบินนะคะ บินเที่ยงคืนนะคะ ส่วนป้าโมนาก็นอนกับลูกหนึ่งคืนที่กรุงเทพ แล้วพรุ่งนี้ป้าโมนาก็จะไปเที่ยวน่าน2 คืนนะคะ หลังกลับมาจากน่าน2 คืน ป้าโมนาก็ยัง plan ว่าจะลงไปหัวหินไปทำผมอีก หรือว่าจะอย่างไรก็ยังไม่รู้ แต่แน่ๆ เดี๋ยวต้องไปโคราชนะคะ ไปโคราชแล้วป้ายสุดท้ายที่ก่อนกลับเดนมาร์กก็คืออยู่กรุงเทพกับลูกนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ plan ของเราแบบคร่าวๆ เหมารวม 3 นาทีจบนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบาย